ขอความเจริญในธรรมบังเกิดแก่ญาติธรรมทุกท่าน วันนี้ลานธรรมคำคมกับพุทธภาวนา ก็จะได้มาคุยถึงความรักในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งทั่วโลกรู้จักในฐานะวันวาเลนไทน์ แล้วสำหรับในแง่ของพุทธศาสนานิยามความรักกันไว้ว่าอย่างไร ก็อยากจะให้อธิบายให้ญาติโยมทั้งหลายได้มีความเข้าใจในเรื่องของความรักในแง่ของพุทธศาสนา ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องได้รู้ถึงว่าความรักมันทำให้เกิดทุกข์อย่างไร ซึ่งพระพุทธองค์เนี่ยได้ตรัสไว้ว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์นะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะบอกว่ารักที่ก่อให้เกิดความทุกข์ก็ได้แก่รักที่ฉาบแล้วก็เจือไปด้วยสิเนหากับราคะ เป็นความรักที่ยึดมั่นถือมั่นในตัวในตน เพราะฉะนั้นเมื่อรักไม่สมปรารถนา รักไม่ได้ดั่งใจที่คิดแล้วนะย่อมเป็นความรักที่เป็นความทุกข์ระทมตรมไหมอย่างนี้นะในพุทธศาสนาเขาเรียกว่ารักเพราะราคะ รักเพราะมีความกำหนัดนะอย่างนี้ถือว่ายังเป็นรักที่ไม่จีรังยั่งยืนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักที่จีรังยั่งยืนก็ได้แก่รักเพราะอยากจะให้เขามีความสุข รักเพราะอยากจะให้เขาพ้นจากทุกข์นะซึ่งในพุทธศาสนานะได้เขียนไว้นะในพระไตรปิฎกในเรื่องของพรหมวิหารสี่ก็คือเมตตากรุณาและก็มุทิตาอุเบกขานะซึ่งเป็นรักที่นะพร้อมที่จะให้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็รู้จักในการปล่อยวาง ซึ่งเมื่อใดถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางไว้นะตามหลักของไตรลักษณ์เนี่ยวันหนึ่งวันใดเนี่ยเมื่อเราพลัดพรากจากของรักของหวงเนี่ยนะก็จะทำให้เราเกิดทุกข์ได้เช่นกันนะเพราะฉะนั้นความรักในพรหมวิหารสี่เนี่ยนะเป็นรักที่สมบูรณ์แบบนะเขาเรียกว่าเมตตาอัปปมัญญาเนี่ยนะก็คือความรักที่ไม่มีขอบเขตจำกัด เพราะฉะนั้นนะก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายนะได้ยึดถือเอาไว้นะในเรื่องของพรหมวิหารสี่รักแบบไม่มีขีดจำกัดรักแบบพรหมวิหารสี่นะก็ขอเจริญพร